สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน <laughs> มาพ้อกับผมอีกแล้ว ตูมตามอีสานอินดี้ เมนูตามคำขอส้มตำทะเลเดือดนะครับ วันนี้นี่ครับปลาหมึกสายกับกุ้งนะครับ กุ้งนี้ใจอยากกินสดอยู่ครับ แต่ว่าช่วงโควิดเราต้องลวกซะก่อนครับ มะละกอสับเป็นที่เรียบร้อยครับ กับแครอท มะเขือเทศ มะนาว ผักชีใบเลื่อย หอมเปรย์นั่นเองนะครับผม หรือผักชีฝรั่ง พริกครับ พริกแดง ใช้พริกแดง กระเทียม ตามสูตรของผมคิดเอง <laughs> สองกีบนะครับ มา เราจะบ่คุยกันนานมื้อนี้ ตำอย่างเดียว ใส่ชุดเข้ากับทะเลครับผม ทะเลเดือด เดือดผมผู้เดียวอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมมูฟก่อนบัดนี้ เนี่ยครับ ป๊าบ เข้าสู่การตำ โอเคครับ บัดนี้สิตำแล้ว ใส่บักพริก อายุเท่าไหร่ เอาอายุเท่าไหร่ดี เอาอายุผมก็แล้วกัน อายุ 14 <laughs> อายุ 14 ก็สิใส่ไปประมาณ 14 หน่วย บ่ได้นับดอก น่าจะเกินครับ ใส่กระเทียมไปสอง ก็ใส่เส้นมะละกอไปด้วยนิดหน่อยครับ มะละกอไปนิดหน่อย เติมไปคือน้ำตาลเนี่ย อันนี้บ่แม่นน้ำตาล อันนี้แป้งนัวครับ ใส่น้ำตาลเข้าไปก่อนครับ ประมาณ 1 ช้อนชา เพื่อจะไม่ให้มันกระเด็นนะครับ แล้วก็โขกโขกตำตำ จึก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 
หลับตาดีๆ นะครับ เนี่ย แซ่บแน่ มื้อนี้แซ่บแน่ ผู้ใดจะตำไปพร้อมกันละ หาของเร็วๆ นะครับเด้อ ใส่มือก่อน ตำแบบป้าแตกเลย พริกหลายแน่นะครับ ตำนั่นแหละ
มา ใกล้ๆ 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 นี่ครับ ประมาณเอาบ่แหลกครับ เอาหยาบๆ ครับ นี่ แล้วเราก็จะทำการปรุงตามสูตรครับผม ใส่มะเขือเทศ จวด จวด ใส่ไปสามหน่วยครับ นี่ นี่ ทีเด็ด ทีเด็ด มะนาว ใส่เข้าไปอีก เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแน่นอนครับ สอง พอ แล้วก็จะใส่มะละกอ ครกคือน้อยแท้ บักหลายคักบาดเนี่ย ใส่มะละกอเข้าไป บาดนี้ เต็มครก ขนาดทันได้ใส่เครื่องทะเลเฮาอยู่ครับ เต็มครกอะเนี่ย มะละกอขนาดนี้ ใส่ปลาแดกกันครับ ปลาแดกเฮียครับ มีโฆษณาให้เรา ปลาแดกเฮีย เพชรสหรัฐ ลองชิมครับ ต้องชิมปลาแดกก่อน โอ้ บ่เค็มครับ แสดงว่าสามทัพพีสบาย ใส่ไปก่อนสาม พอ แล้วก็ใส่น้ำปลาฟิชซอสเข้าไปอีกหนึ่ง เพราะว่ามื้อนี้เครื่องหลายครับ จัดเต็มแฮง โคกไปหน่อยครับ ว่าจะตำก่อน เฮ้ย เดี๋ยว มื้อนี้บ่ลืม มันสำปะหลังจากหลังบ้านเรา ผู้ใดบ่มักบ่ใส่ก็ได้ครับ ผมใส่ประมาณช้อนชา มา ลุยตำกัน สุดยอดเลยบาด สีสัน อู้ สุดยอดขนาด เฮ้ย เมนูนี้โควิดก็ต้องย้านครับ โควิดก็ต้องหลบไป เมนูนี้ออกมาเนี่ย ผู้ตำก็น้ำลายแตกนะครับ สุดยอด สุดยอด จะได้ซีมกันมาเนี่ย มาตรฐาน ต่อไปใส่เครื่องทะเลเลยครับ เครื่องทะเลต้องใส่การคนนะครับ มา ปลาหมึก หมึกสาย กุ้งลวกครับ เฮามันลวกแล้วไปแช่น้ำแข็งก่อนครับ แช่น้ำเย็นก่อน ไว้มันเด้งกรุบกรอบ <laughs> สิคนจั่งใดบาดเนี่ย โอ้ย มาคักแท้ ผมว่าต้องเปลี่ยนแผน ต้องเปลี่ยนแผน เดี๋ยว เปลี่ยนแผนก่อนครับ ต้องเอาใส่กะละมังซะแหละ <laughs> กะละมัง ใส่กะละมังคนซะแล้วครับ เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน ครกน้อยเกินไปครับ จัดเต็มแฮง นี่ คนใส่ในชามนะครับ นี่ บังคัก เจอครับ ตูมตามอีสานอินดี้เป็นยังไงล่ะ <laughs> มาเด้อครับ มาเด้อ มาเด้อ กินเบิดบ่ล่ะบาดนี้ โอ้ สุดท้าย สุดท้าย ต้องใส่ผักชีใบเลื่อยหรือหอมเปรย์ของเรานั่นเอง ยังมีอีก ยังมีอีก นี่ครับ โอเค คนรอบสุดท้าย เฮ้ย มาเด้อ มาเด้อ สุดยอดแฮงมื้อนี้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจัดจานก่อนบัดนี้ เรียบร้อย มาเลยครับ มาเลย ไก่ ว้าว อุ้ย คักคักคัก <laughs> มากินซอยกันเด้อครับ ผู้ใดเบิ่งอยู่ <laughs> คักขนาด โอเค ผมไปเอาซ้อนแป๊บหนึ่ง เสกซ้อน มาเป็นที่เรียบร้อย ฮึบ ชิมก่อนเลยอันดับแรก ใส่เข้าไป เอาปลาหมึกก่อนเนาะ เพียวๆ ก่อน มา มาครับ สุดยอด เป็นโตครับ กินเป็นโตเป็นโตไปเลย เอาเลยเด้อ ครับ ขออนุญาตใส่มือครับ จะเป็นกุ้งนะครับ หวานจ้วย หวานจ้วยเลย มาแซ่บๆ กันครับ อย่ารอช้า คักอีหลี มา ตัวใหญ่เลยครับ บักเอฟเลย สุดยอดแฮง เป็นไงครับ คลิปนี้ ผู้ใดอยากอะ ตอนนี้เลยครับ มาเลยครับ คลิปนี้ครับ หากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตูมตามอีสานอินดี้นะครับผม หนึ่งไลค์ หนึ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ จะต้องลาไปแล้วครับ คลิปต่อไปอยากให้ผมเฮ็ดหยังอีกกะคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอครับผม สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย